รู้ไหมคะว่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้เจ้าของร้านอาหารเนี่ยขาดทุนหรือเจ๊งหรือจะต้องปิดตัวลง สาเหตุหลักก็คือไม่รู้ต้นทุนของราคาอาหารต่อจาน และบางคนเนี่ยเท่าที่รู้เนี่ยทิ้งใบเสร็จนี้ด้วยนะคะ ใบเสร็จหรือว่า invoice ที่ได้จาก vendor เนี่ยเป็น keyword สำคัญที่ทำให้เรารู้ราคาของวัตถุดิบต่ออาวต่อพาวต่อชิ้นต่อกล่อง ซึ่งเราจะนำราคาตรงนี้เนี่ยมาคำนวณต้นทุนของราคาอาหารต่อจาน หลายคนเนี่ยมักจะตั้งราคาอาหารของที่ร้านตัวเองตามราคาคู่แข่งข้างร้าน หรือว่าตามราคาที่อยู่ในเมนูของเจ้าของร้านเดิมที่เราซื้อมาคำถามก็คือว่า เวลาคุณไปเปรียบเทียบราคาหรือว่าเอาราคาจากข้างร้านมาเนี่ยหนึ่งคือต้นทุนของเขาเท่ากับเราหรือไม่ มากกว่าหรือน้อยกว่าเราสองราคาที่เขาตั้งเนี่ยกำไรหรือขาดทุน แล้วคุณไปคอปปี้ของเขา แล้วคุณมาตั้งราคาของคุณ คุณคิดว่ามันถูกหลักไหมคะ อาจจะไม่ได้ถูกหลักนะคะ แต่อาจจะถูกใจเพราะว่ามันง่าย ลองมาทำวิธีนี้นะคะ ลองเริ่มต้นจากการคำนวณต้นทุนที่แท้จริงของรายการอาหารแต่ละจานของคุณ โดยการเก็บใบเสร็จหรือว่า invoice ที่ได้จาก vendor แต่ละ vendor แล้วลองมาคำนวณแต่ละจานแต่ละชิ้นนะคะ เห็นไหมคะไม่ว่ารายละเอียดอะไรบน invoice เนี่ยมันจะมาเป็นพาวมันจะมาเป็นชิ้นเป็นกล่องทั้งนั้นเลย มันก็อาจจะเป็นวิธีที่ทำให้เราเนี่ยรู้ว่าต้นทุนของแต่ละชิ้นแต่ละอย่างเนี่ยเป็นเท่าไหร่ยังไง และใครอยากที่จะได้สูตรในการคำนวณต้นทุนราคาอาหาร ทักปอนมาหลังไมค์นะคะ สวัสดีค่ะ